เปลี่ยนผ้าเบรคหน้า SR400 เปลี่ยนเองได้หรือเปล่า เปลี่ยนยากหรือไม่นะครับ และต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ ไปติดตามรับชมได้ในคลิปเลยครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมรถโฟล์คสายชิว DIY นะครับนะพอดี มีโปรเจกต์ว่าหมดโควิด จะเดินทางไปเที่ยวด้วย Yamaha SR400 ซะหน่อย และก็ผ้าเบรคหน้านะครับ เวลาเบรกแล้วมีเสียงอิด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 นะก็เลยก็ถือโอกาสทำคลิปเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมเลยแล้วกันว่า วิธีแก้ไขเป็นยังไง และขั้นตอนการเปลี่ยนผ้าเบรคหน้านะครับ เป็นอย่างไรใช้เครื่องมือเยอะแค่ไหนนะครับ และทำเองได้หรือเปล่าครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับอันดับแรกนะครับนะ เพื่อนๆก็มาถอดน็อต ตัวยึดสายเบรกนะครับ ซึ่งเดิมๆนะครับนะมันจะเป็นน็อตกุญแจเบอร์8นะครับ แต่ในที่นี้ก็อย่างว่านะฮะรถผมเป็นน็อตแต่งก็ใช้กุญแจ L แล้วก็มาต่อด้วยการถอดน็อตยึดขาเบรกขาคาลิปเปอร์นะครับ เดิมๆจะเป็นน็อตเบอร์ 14 ครับ แต่ในที่นี้ก็จะเป็นน็อตแต่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับการถอดน็อตแต่งไม่ให้เป็นรอยนะครับ เพื่อนๆหาถุงมา1ใบ เอาถุงเนี่ยมาครอบหัวน็อตไว้ แล้วเพื่อนๆจะต่อด้วยการคลายด้วยกุญแจแหวนข้าง หรือลูกบล็อกส่วนมากผมจะทำงานด้วยการใช้ลูกบล็อกนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะทำให้น็อตหัวรูดมีน้อย น็อตรถผมจะแน่นหน่อยนะครับนะ เพราะว่าน็อตทุกๆตัวนะครับ ก่อนประกอบ เราจะใช้ด้วยน้ำยาล็อกไทนะครับ กันน็อตคลาย เพราะว่า Yamaha SR400 นี่การสั่นสะเทือนค่อนข้างจะสูงนะครับนะ ถ้าใช้น้ำยาล็อกไทล็อกเกลียว ก็ช่วยได้เยอะนะครับนะ ไม่ต้องมานั่งไล่น็อตบ่อย ถอดน็อตครับ นะครับ ถอดน็อตออก2ตัวนะครับ เมื่อถอดน็อตออกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ ชัก เบรกออกมาได้เลยนะฮะ นะครับนะเมื่อเพื่อนๆชักขาปั๊มเบรกออกแล้วอย่าไปขย้ำมือเบรกนะฮะเพราะเมื่อขย้ำมือเบรกเมื่อไหร่ผ้าเบรกมันจะชิดแล้วมันจะแงะออกยากอ่ะเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการถอดผ้าเบรกออกมานะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะถอดผ้าเบรกออกมาล้างยังไงไปรับชมกันเลยครับ อ่ะ เมื่อเราชักขาเบรกออกแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ หาอะไรมาแงะให้ผ้าเบรก อ้าขึ้นนะครับ เพื่อให้ลูกสูบได้ยุบเข้าไปข้างในให้สนิท เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะมาคลายน็อตเบอร์ 12 2 ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวยึด ขาเบรก นะครับ ทำงานก็ หาอะไรมาใส่น็อตไว้นะครับนะน็อตจะได้ไม่กระจัดกระจายหายไป นี่คือการทำความสะอาด ด้วยแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยแต่ในคลิปนี้ผมคงจะไม่ได้เปลี่ยนผ้าเบรกนะฮะเพราะว่าผ้าเบรกผมยังหนาอยู่แต่ผมจะถอดออกมาเพื่อหยอดจาระบีและทำความสะอาดผ้าเบรกครับนะเพราะว่าผ้าเบรกเนี่ยมันดังดังอิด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 ซึ่งหน้าสัมผัสเนี่ยมันบางทีมันจะอาจจะสากไปเดี๋ยวเราเอาผ้าเบรกมาขัดกระดาษทรายนะครับก็ช่วยได้นะครับ เสร็จแล้วก็ชักน็อตออกมานะฮะ ครับเราก็จะหลุดออกมาเป็น2ชิ้นนะฮะ ผ้าเบรกจะถูกเกาะอยู่กับ ขาตัวนี้นะครับนะฮะเราก็ชักผ้าเบรกออกมาได้เลย นะฮะ เมื่อชักขาผ้าเบรกมาเนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็นไหม ผ้าเบรกเนี่ยเมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับ ผิวเขาจะกระด้างนะครับแล้วก็จะมีพวกขยะเศษฝุ่นอะไรค้างๆไว้ยิ่งเราขี่รถลุยขี้โคลนบ่อยๆนะ แล้วไม่ค่อยได้ฉีดน้ำล้างเนื้อผ้าเบรกเนี่ยผ้าเบรกมันจะ จับมีแต่เม็ดหินเม็ดทรายเต็มไปหมดแล้วทำให้จานเราเป็นรอยฮะ EP นี้ผมก็จะมาขัดกระดาษทรายนะครับชำระล้างคราบสกปรกที่เนื้อผ้าเบรกออกเสร็จแล้วก็จะประกอบเข้าที่เดิมแต่ขั้นตอนการเปลี่ยนผ้าเบรกก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะเพราะว่าเราจะต้อง เอาเนื้อผ้าเบรกมาแล้วก็ใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปนะครับทำเหมือนกันทุกอย่างเลย
ขั้นตอนการทำความสะอาดผ้าเบรกนะฮะก็คงจะเห็นนะมีคราบสกปรกเยอะแยะอันดับแรกก็เดี๋ยวล้างน้ำแฟบก่อนผ้าเบรกสามารถโดนน้ำแฟบได้นะครับน้ำซันไลต์ได้ก็เสร็จแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ
นะครับ
ขัดเป็นลักษณะเรียบเท่ากันทั้งแผ่นนะครับอย่าขัดแค่จุดใดจุดหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเนื้อสัมผัสจะไม่เสมอกัน อันนี้ยังเป็นผ้าเบรกเดิมแท้ๆจากศูนย์นะครับการสังเกตว่าผ้าเบรกหมดไม่หมดนะครับเพื่อนๆดูเส้นนี้นะครับถ้าเส้นนี้ สึกจนหายไปเนี่ยแสดงว่าผ้าเบรกเราถึงวาระต้องเปลี่ยนแล้วนะครับอย่าฝืนใช้เพราะว่าผ้าเบรกกับจานแพงกว่านะครับจานบางคันใบหนึ่งเกือบหมื่นก็มีครับอย่าไปเสียดายผ้าเบรกครับผ้าเบรกหลักร้อยครับเมื่อล้างผ้าเบรกเสร็จแล้วก็ตามด้วยอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเพื่อนจะเห็นจุดที่ บ่ารับผ้าเบรกนะฮะจุดนี้นะครับเอากระดาษทรายขัดเบาๆ เพราะว่าจุดนี้นะครับบางครั้งสกปรกจนเกินไปก็อาจจะทำให้ผ้าเบรกติดได้ครับเพราะว่าเป็นจุดรับของขาผ้าเบรกนะครับ เอาแค่ขัดพอประมาณให้ขี้ขยะขี้ฝุ่นหลุดพอนะฮะไม่ต้องถึงขนาดจนเนื้อวัสดุหายไปนะครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับการซ่อมบำรุงแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องเบรกติดนะครับนะส่วนอื่นก็ ใช้ฟองน้ำล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเห็นลูกยางตัวนี้ไหมครับในนี้จะเป็นที่เก็บจาระบีก็จุดนี้พยายามอย่าให้โดนน้ำเยอะหรือให้น้ำเข้าไปแต่ถ้ามันเข้าไปแล้วก็ไม่เป็นไรเอาลมเป่าหรือตากให้แห้งก่อนประกอบได้เดี๋ยวก่อนประกอบนะครับเราต้องเอาจาระบีเข้าไปในนี้นะครับเพราะจุดนี้จะเป็น ขาที่ทำหน้าที่ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ที่ไม่ให้ผ้าเบรกติดครับเสร็จแล้วก็
จานนะ
น้ำมาล้างทำความสะอาดตัวคาลิปเปอร์ได้นะครับนะฮะ ขจัดขี้ฝุ่นที่เขม่าเบรกออกไปนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพของปั๊มเบรกดีขึ้นกว่าเดิม ผมใช้แปรงสีฟันนะครับนะเพื่อเข้าซอกเล็กซอกน้อยได้สะดวกขึ้น การเปลี่ยนผ้าเบรกแต่ละครั้งหรือการถอดผ้าเบรกออกมานะครับจะใช้วิธีเดียวกันหมดนะครับทั้งถอดผ้าเบรกมาล้างทำความสะอาดหรือเปลี่ยนผ้าเบรกจะใช้ขั้นตอนและวิธีการถอดการใส่เหมือนผมทุกอย่างนึงนะครับนะถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับเพื่อนๆจะต้องดันลูกสูบคาลิปเปอร์เนี้ยกลับเข้าไปให้สุดนะครับเพราะว่าผ้าเบรกในมันหนาเพื่อนๆไม่ดันก็ผ้าเบรกมันจะชิดกันทำให้ตอนประกอบเข้าสู่จานเนี่ยจะประกอบยากอันนี้ก็ผมก็จะสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับนะ
เกินไว้นิด
เห็นไหมครับเพื่อนนะมันยุบลงไปลูกนึงแล้วครับหากุญแจตัวใหญ่ก็ได้นะครับหรือมีเหล็กงัดยางก็ตามสะดวกเลย ยุบไว้เผื่อไว้นะครับนะแล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบกันถึงขั้นตอนการประกอบนะครับในการประกอบครั้งนี้ผมต้องใช้จาระบีด้วยนะครับจาระบีเอามาทำอะไรนะเอามาทาให้ผ้าเบรกมันลื่นหรือ
ตอนนี้เราก็
ไม่ใช่นะฮะ <laughs> เอามาทำการนี่ครับนี่เลยเพื่อนๆเห็นรูไหมนี่ลูกยางมีกันฟงกันฝุ่นกันน้ำอย่างดีเนี่ยแหละครับในนี้มันจะเป็นที่เก็บจาระบีครับ เพื่อให้ขาคาลิปเปอร์เนี้ยขยับ นะครับขยับไปมานะครับนะฮะเพื่อนๆก็หาจาระบีแหย่เข้าไปหน่อยครับ นะครับเอาพอประมาณนะครับแล้วก็ เช็ดส่วนที่มันเกินออกมาข้างนอก นะครับนะจะได้ไม่สกปรกเลอะเทอะ นะครับจะได้ไม่กระเด็นไปใส่เนื้อผ้าเบรกนะครับอันนี้สำคัญนะฮะจาระบีกับผ้าเบรกมันเป็นของไม่ถูกกันนะครับถ้าโดนไปมันลื่นปรืดเลยนะฮะเสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับเพื่อนๆก็นำผ้าเบรก2ฝักมาประกบกันนะครับตอนนี้จะเป็นผ้าเบรกใหม่ผ้าเบรกเก่าใช้ขั้นตอนเดียวกันนะครับ
ขั้นตอน
แล้วเราก็นำขาคาลิปเปอร์ที่เราใส่จาระบีไว้ตอนแรก นำมาประกอบเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็นำเข้ามาประกอบกับคาลิปเปอร์ นะครับ นะฮะเสร็จแล้วก็ ประกอบน็อตครับ ครับ แหย่น็อตลงไปเลยไล่ขันให้ตึง ตัวนี้จะเป็นกุญแจเบอร์12นะครับ พอขันตึงมือไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้หน้าตา
คราวนี้เพื่อนๆก็เนี่ยครับสังเกตถ้าเราอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับถ้าเรายุบลูกสูบคาลิปเปอร์ไว้เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราประกอบเข้าจานง่าย
ประมาณนี้
เดี๋ยวเราประกอบกันเลย ครับแล้วเราก็ใส่น็อตนะครับ แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับก็คือ น็อตรถผมนี่จะแน่นทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าผมใช้น้ำยาล็อกไทล็อกเกลียวนะครับก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อแต่ที่เห็นกันคุ้นเคยที่สุดก็คือจะขวดแดงๆประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆเหยาะน้ำยานะครับผมแนะนำนะก็คือเหยาะไว้ที่ปลายเกลียวนะครับ เพราะเดี๋ยวเราตอนเราขันเข้าไปน้ำยามันจะไหลไปตามร่องเกลียวเองเอาแค่นิดเดียวนะครับพอประมาณแค่นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นะ ใส่ทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ การน็อตแต่งน็อตสีเป็นรอยใช้ถุงครับ ยืดอกพกถุง <laughs> นะฮะ แล้วก็มาทวนน็อตเบอร์ 12 ตอนแรกนะครับเพราะว่าตอนเราขันข้างนอกอ่ะกำลังมันจะไม่ค่อยมีครับไม่เหมือนเรามาขันที่ขานะฮะก็เสร็จไปแล้วคราวนี้เราก็ จะถึงขั้นตอนการ ขย้ำเบรกนะครับเพื่อให้ลูกสูบคาลิปเปอร์กลับมาชิดตอนนี้เห็นไหมเพื่อนๆตึงแล้ว นะครับตึงแล้วนะครับนะฮะ ยังไงครับคราวนี้เราก็ไปลองขับลองขี่ดูจบไปแล้วนะครับกับการ ทำความสะอาดเบรกหรือการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับก็จะใช้เทคนิคและขั้นตอนเดียวกันนะครับนะ EP นี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Yamaha SR ฝากกดติดตามช่องรถโฟล์คสายชิว DIY ไว้ด้วยนะครับก็จะมีการซ่อมบำรุง Yamaha SR ด้วยแล้วก็เกี่ยวกับการ DIY ซ่อมรถ Volkswagen ด้วยนะฮะก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยละกันนะครับนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปขับทดลองขี่นะครับ EP นี้ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถโฟล์คสายชิว DIY ด้วยไปแล้วครับบ๊ายบาย